สวัสดีครับ วันนี้มาหายิงปลากันนะครับ ไม่รู้วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ มีเวลาแค่ครึ่งวันนะครับ ช่วงนี้ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ อาทิตย์หน้าอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆนาๆได้รับชมนะครับ ต้องดูก่อนนะครับว่าเพราะว่าอาทิตย์หน้า ผมติดงานนะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับ ว่าจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับ ช่อนนะครับนะนะลองยิงดูนะครับ โอ้โหยิ่งกว่าเดิมไม่ถิกครับ เออ หายโดด ปันลอยลงไปแล้วเนี่ย ช่อนนะครับนะนะลองยิงดูนะครับ โดนนะครับ เอาหลุด เดี๋ยวหลุด เออ แม่งเอ้ยหลุด ใจโดนนี่ว่ะ เออหลุด สั่งงั้น หลุดนะครับ ช่อนนะครับ ลองยิงดูนะครับโดนด้วย โดนหรือเปล่า เอาโดน โดนด้วยครับ โดนนะครับ นี่นะครับนะนะเมื่อกี้แบตหมดนะครับพอดีว่า โหกำลังจะเอาปลาขึ้นแบตหมดพอดีทำไมมาหมดตอนนี้ก็ไม่รู้ ก็ตัวประมาณ เจ็ดแปด ขีดนะครับตัวที่ยิงโดนเมื่อกี้นะครับที่น้ำกระจายนั่นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ